จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดปาดกล้วยตากจ้านี่ เมนูปาดกล้วยตาก เป็นยาชนิดหนึ่งจ้านี่ เป็นยากรดไหลย้อน ก็สิ เอาไป ใส่น้ำร้อนกินนี่ล่ะจ้า อันแรกก็ปาดบักนาวใส่ก่อนค่ะ อย่าให้มันดำ จ้านี่ใส่เกลือ เกลือช้อนหนึ่งเลยจ้านี่ อ้าว ปาดกล้วยจ้ะ ปาดกล้วยก่อนจ้ะ จะเอาเปลือกออกก่อนจ้ะนี่ เอามาเซใส่กับน้ำ ส้มน้ำเกลือนี่ล่ะจ้ะ จ้ะก็สิเสิร์ฟใส่กระตา จะสิปาดนะจ้ะเห็นบ่นี่มีดสองคมจ้ะ จ้านี่ก็ปาดเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่กระด้งบัดนี้ก็เอาไปตากแดดก่อนจะให้มันแห้งแล้วสิเอามาปั่นจ้ะนี่ จ้านี่กล้วย น้ำว้าที่ได้ตากไว้จ้ะมื้อหนึ่งกับครึ่งจ้ะมันก็แห้งแล้วจ้า บัดนี้ก็สิเอามาปั่นจ้ะนี่ ถ้าบ่มีเครื่องปั่นก็ใส่ครกก็ได้จ้ะ ปั่นแล้วก็เอาไปห่อนจ้ะ จ้ะนี่มันก็สิละเอียดคือแป้งนี่ล่ะจ้ะ นี่ บ่ได้ผสมหยังเลยจ้ะนี่มีแต่กล้วยล้วนๆบัดนี้ก็สิเทใส่กระปุกก่อนจ้ะนี่ จังสิได้เอามาห่อน ปั่นละเอียดละจ้ะ นี่ จ้านี่กะ ตะแกรงห่อนอันกล้วยนี่ล่ะจ้านี่เล่น ปั่นแล้วล่ะจ้าบัดนี้ก็สิมาห่อนให้พี่น้องเบิ่งจ้านี่ จ้านี่เศษมัน จ้านี่ก็ต้มน้ำจ้าชงให้เบิ่งจ้า จ้านี่ก็ จะเอามาชงให้เบิ่งจ้านี่ สองช้อนชาจ้ะ ก่อนอาหาร คือเจียคนหิวข้าวหิวจ้ะ
นี่ก็เป็นยาสมุนไพรอีกขนาดหนึ่งครับ จากหน่วยกล้วยครับ เอามาตากแห้งแล้วมาบดครับกล้วยดิบครับไม่ได้เอาสุกครับ
เป็นยาเคลือบกระเพาะผมเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนจ้ะ
เกือบกระเพาะ กรดไหลย้อนครับ นี่สิกินนะครับ ถึกชงกินสุมือเลยวะ
โอ้ก่อนอาหารเด้อ แม่นอยากเวลาใดก็กินเวลานั้นบ่แม่นเด้อ
เหนียว
มื้อนี้เฮ็ดกล้วยดิบ ปั่น เป็นผงเป็นแป้งก็ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแหน่เด้อค่ะกดกระดิ่งกดติดตามครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ